สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะ พามาพบกับบรรยากาศนะการเซลฟี่ถ่ายรูปของศิลปินลิเกนะครับ อันนี้น้องออยนะครับ น้องออยนี่น้องขวัญใจนะฮะ อีกซ้ายมือนี่คือออฟเสียงสวรรค์นะเดี๋ยว ไปดูน้องนุกฤษฏาบ้าง อันนี้ผมมันมีเพลงลิขสิทธิ์นะท่านผู้ชมผมเลยต้องปิดเพลงออกทั้งหมด นะแล้วก็เอาเฉพาะเสียงพูดผมใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวไปอ้าวยังไปไม่ได้ มาดูน้องออยต่อ โอ้สวยนะน้องออย คนเยอะมากเลยท่านผู้ชมโอ้โหเนี่ย นี่ขนาดว่าตี 3ตี 4นะเนี่ย คนยังอยู่อย่างขนาดนี้โอ้ยโคราชนี่สุดยอดจริง คนแบบ เยอะมากเลยครับ สาวๆเซลฟี่นะครับโอ้นี่สาวๆนี่มานี่ถ่ายคุ้มเลยฮะมางานถ่ายได้ทุกคนเลย คุ้ม ก็เฮียหมูก็ไม่ไหวแล้วครับสโลสเลเลยฮะไม่ได้นอน 3-4 คืนแล้ว เดี๋ยวหาทาง ที่จะเข้าหาศิลปินก่อนโอ้คนต่อแถวเยอะมาก นี่ใครอยู่ตรงนี้แป๊บๆเห็นเนี่ย ชุดลายๆสุดจ้าบเลย นี่นะฮะ มาแล้วพระเอกแนทรุ่งฟ้า เป็นน้องแนทรุ่งฟ้าทักทายแล้ว แนทรุ่งฟ้าน่ารักนะครับ ให้เกียรติเฮียหมูสุดๆยิ้มมากน่ารักสุดๆนะฮะ นี่ฮะเฮียหมูก็เริ่มไม่ไหวแล้วครับน็อกหลายคืนหลายวัน ตอนนี้ก็เอาฟังแต่เสียงผมไปก่อนนะครับเนื่องจากว่า เสียงคนอื่นด้วยมัน โดนลิขสิทธิ์เพลงมาเต็มๆเลยครับ ปกติลิเกถ้าเป็นของ ลุงฟ้าเขาจบปุ๊บเขาก็ไม่เปิดเพลงแล้วเขาเก็บอันนี้เปิดเพลงมาโอ้โหลิขสิทธิ์เขาเต็มๆเลยฮะ ช่วงนี้แฟนคลับก็มาถ่ายรูป กับน้องแนทต่อแถวกัน เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ช่วงแรกอาจจะชุลมุนหน่อยจะเบียด บางคน ขนาดเขาบอกว่าตั้งแถว นะตอน ที่น้องนุ่นมา บอกตั้งแถวยังจะเข้าไปเสียบถ่ายกูจะขอแบบเสียบถ่าย น้องนุ่นยังเป็นคนบอกเลยเข้าไปแถวทางนู้น ให้ไปเข้าแถว นะ แฟนคลับกรุณาเข้าแถวนะครับ นะ 99% น่ารักจะมีบางนิดหน่อยนั่นนะครับ เข้าแถวกันน่ารักมาก FC ช่วงนี้อยู่กับถ่ายน้องแนทก่อนนะท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวพาไปดูท่านอื่นไปดูน้องนุ เสียงตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงคนอื่นพูดนะเพราะว่าผมตัดเสียงออกทั้งหมดนะครับ ว่าคืนโอ้โหโคตรมันเลยครับท่านผู้ชม โอ้ยฮาผมกามค้างเลยเนี่ยผมแบบต้องไปเอามือเขย่าคางเลยนะแบบโอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ย โอ้มันใส่กันจนแนทถามอะเป็นไงเฮียสนุกไหมตลกเออสนุกมากเลย ขยี้กันโอ้ผมก็ชอบในตอนขี่มอเตอร์ไซค์มันไม่มันนะ เล่นเข้าขากันสุดๆอ้าวนี่เสื้อชมพูนี่เสื้อ บ้านโอปป้าไม่ใช่เหรอ บ้านใครเนี่ยโอปป้า วันนี้บ้านโอปป้าเยอะนะ บ้านอาอินตาก็มานะ ตอนนี้นะครับ ดูบรรยากาศของน้องแนทไปยาวๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูคนอื่นตอนนี้ผมไปเดินถ่ายรูปอยู่นะ อันนี้ท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามานะครับคลิปนี้แสดงลิเกนะครับศรรักเพชรวิเชียรนะครับเป็นคุณพ่อของน้องนุ่นแสดงที่วัดรวงจังหวัดนครราชสีมานะ ก็ เป็นปรากฏการณ์วัดแตก แตกทุกวัดทุกวัดที่ผมไปตอนนี้นะแต่อันนี้แตกทั้งแตกทั้งเยอะ ท่านผู้ชมเคยเห็นรูปไหมครับว่า โดมมันใหญ่ใช่ไหมอันนี้มันล้นโดมทะลุออกไปทางซ้ายทางปีกซ้ายปีกขวาด้านหน้าด้านหลังโอ้เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวไปดูน้องนุบ้าง เยอะจริงๆนี่ มาถ่ายพระเอกโอปป้านะฮะ เซ็นและเซ็นนะครับ นี่เซลฟี่เพียบเลยนะคนมารอเซลฟี่เยอะมาก ผมก็ ถ่ายภาพช้อนเอานะฮะไม่ได้ขอถ่าย จริงจังเพราะว่าให้น้องอยู่กับ FC นะFC มาถ่าย มาหน้างานคุ้มนะท่านผู้ชมนะครับใครมาหน้างานนะก็ได้ถ่ายศิลปินเยอะมาก คุ้มคุ้ม ก็มางานวัดเนี่ยได้ถ่ายเต็มที่ครับ บางงานมันได้ถ่ายน้อย งานวัดเนี่ยได้ถ่ายเต็มที่ ช่วงนี้ก็ น้องนุกฤษฏาเนี่ยโอ้ยถ่ายกับสาวสวยนะฮะนี่สาวสวยสาวสวย เฮียหมูจะเรดาร์แม่นมากเลยนะ เรดาร์ดี <laughs> เห็นสาวๆนี่ไม่ได้เลย สนุกเฮฮาไปงั้นแหละครับ บางคนต่อแถวโอ้น่ารักบางคนก็ถ่ายรูปโอ้โหลุมอยู่นั่นแหละ นานเกินบางคนคนหลังก็ไม่ได้ถ่ายสักที ผมดูอาการอยู่แต่ละคนเนี่ยแต่เราก็พูดอะไรมากไม่ได้นะ แต่เรื่องจัดแถวเนี่ยเราช่วยดูอยู่แล้วนะถ้าเรื่องจัดแถวนะ ต้องพยายามบีบตบให้ตบให้ทุกคนอยู่ใน ระบบนะ ให้ตั้งแถวไม่งั้นก็จะลุมนะถ้าเกิดไม่ตั้งแถวปุ๊บมันจะเกิดการรุมขึ้นมา ทุกคนก็อยากถ่ายรูปไง ตั้งแถวงี้มันก็ต้องรอคิวกัน น้องเขาถ่ายเนี่ยดูน้องถ่ายแจ๊ะเดียวจบแจ๊ะเดียวจบ ชัวร์แล้วแจ๊ะเดียวจบ เก็บนี่ คนละหนึ่งช็อต เสียงลมเข้าผมไม่รู้เนี่ย แจ๊ะ นี่บรรยากาศคนเอาไปดูคนอื่นบ้างนะครับ นี่ อันนี้เป็น น้องแนทนะครับ กำลังไปต่อมันตั้งขวัญใจลูกอ่างทอง นี่ มีแฟนคลับมาเซลฟี่นะฮะ เยนูก็น็อกแล้วไม่ไหวแล้วครับโอ้ย ปอแป้มากตอนนี้ นี่ น้องขวัญใจรู้แล้วเฮียหมูมาถ่ายนะครับ อู้ยะ เซลฟี่ นี่แฟนคลับถ่ายนะส่งกอดทำหัวใจนะครับ วันนี้เป็นตัวท็อปนะ น้องนุน้อง นุ่นน้องแนท ขวัญใจ น้องออยแต่ปอแป้เป็นไหนก็ไม่รู้เนี่ยไปเปลี่ยนชุดแล้วแต่ปอแป้อยู่เนี่ยจะ work มากเลยต้องเก็บ แฟนคลับนะ นี่สวัสดีครับน้องออยสวัสดีนะครับ แฟนคลับมาถ่ายรูปกับน้องออย เดี๋ยวผมไปตั้ง ถ่ายน้องนุ่นนะ เนี่ยบรรยากาศนะครับ หลังจากการแสดงลิเกจบนะครับ ก็มีการถ่ายเป็นแบบ ถ่ายหลัง ถ่ายกับเซลฟี่กับศิลปินฮะเป็นกิจวัตรนะครับ ซึ่งก็จะทำให้ ฐานแฟนคลับก็จะเพิ่มมากขึ้นนะแต่ละศิลปินนะการถ่ายรูปหน้าเวทีสำคัญนะครับ เห็นไหม แจ๊ ทุกคนก็ถ่ายรูปศิลปินเขาก็ไปโพสต์ในโซเชียลตัวเองเพราะฉะนั้นสำคัญมาก มันเป็นกระบอกเสียงให้ศิลปินได้ดีมากๆเลยนะครับ แต่ละคนเขาก็มีเพื่อนมีอะไรต่างๆในเฟซมีเพื่อนนะมันก็จะแชร์ออกไปเยอะนะครับ ถ่ายน้องนุ่นบ้างนะถ่ายน้องนุ่นบ้าง แป๊บนึงนะครับเก็บบรรยากาศนะครับ เนี่ยคนยังต่อคิวได้รูปแล้วใช่ไหม เยี่ยมเลย โอ้ยวันนี้หัก อะไรเขาเรียกว่ากามค้าง <laughs> ฮาเลยเหรอ เอาเหรอหน้าเวทีใช่ไหม อ๋อดูไลฟ์สดนะ
ดูลิเกเด้อตื่นใส่บาตรไม่ไหว หลวงพ่อถามโยมไม่สบายหรือเปล่าเปล่าติดลิเก
<laughs> อุ้ย ตอนนี้ก็ ทุกคนก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ ขวัญใจขวัญใจ ยืนถ่ายภาพเดียวหน่อย ยืนตรงนั้นแหละถอยเอาแสงขยับไปนู้นเอาแสงไฟหน่อย เอาเด้อขอดูแสงก่อนโอเค น้องโอเค หนึ่งสองเอาใหม่ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอครึ่งตัวน้องออยถ่ายด้วยนะ โอเคหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามโอเค ครับ เรียบร้อย ขออีกรูปหนึ่งขออีกรูปหนึ่งนี่ แก้ ขอแก้หน่อยขอแก้หน่อย โอเคหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามครึ่งตัว หนึ่งสองสามแต่งให้น้องออยด้วยเข้าด้วยขอบคุณครับ มีคนมาถ่ายรูปแล้วให้น้องออยถ่ายรูปก่อน ไม่ได้ถ่ายน้องนุ่นเลยอ่ะ เอาถ่ายน้องนุ่นดิ โอ้โหไม่ได้ อุ้ยคนดังเนี่ย ได้ของรางวัลด้วยอ่ะ นี่คนนี้ได้ของรางวัลของฝากด้วย ได้ของฝากด้วยน้องฝ้าย เฮ้ยดีใจได้ของฝาก ครับผม ครับผมขอบคุณครับมาถ่ายยืนตรงนั้นครับ แสงมันได้ขยับข้างหน้านิดหนึ่งพอ สวยสิ ต้องสวยต้องสวย โอเคมาแสงได้ เต็มตัวเต็มตัว1 2 3 1 2 3ครึ่งตัว1 2 3 1 2 3โอเคสวย เอาครับผมเอาอีกใช่ไหมโอ้โห นี่ได้ถ่ายเต็มๆนะ1 2 3ครึ่งตัวขอครึ่งตัว1 2 3 mini heart หน่อย นี่1 2 3มา ขอบคุณครับ ถ่ายน้องนุ่นต่อนะครับ ไปหมดแล้วใกล้หมดแล้ว คน ดาราไปหมดแล้ว เจอตัวจริงเป็นไงบ้างเจอตัวจริงเป็นไงบ้างครับ นี่ นี่สวยแล้วสวยแล้วเจอตัวจริงไง นี่
เกิดวันที่15มีนา38อายุ30บอกยายต้องนุ่นเกิดวันที่เท่าไรเนี่ยยายอยากรู้อายุเท่าไรเนี่ย แกจำไว้ด้วยค่ะ15มีนาแกความ30
30แล้ว
เกิดพ.ศ. 38เกิดพ.ศ. 37เกิดพ.ศ. 37
เอาน้อง มา พระเอกชุดสุดจ้าบเรา ตรงนี้เลยพอดีเลยแสงพอดีเลย
70กว่าละอยากมาเลยพามา70กว่าแล้วเนี่ย
จ้าบมาก เต็มตัวก่อน โอเค1 2 3 action 1 2 3 act ที่3มา1 2 3ออกครึ่งตัว ครึ่งตัว act 1 1 2 3 act เป็นท่าเลย1 2 3 1 2 3อีกรูป1 action 1 2 3เยี่ยม ครับโอ้สวยสวยแสงตรงนี้สวย
ขอบคุณมากครับผม
บางพังไปแล้วกล้องจบเลย เอาตัวนี้มาใช้ก่อน
ไว้เจอกันนะครับ
ขอบคุณครับ ไปแล้วน้องแนทนะครับ สวัสดีครับน้องเติ้ลน้องเติ้ล ถ่ายรูปไหมแม่ถ่ายรูปเดียวหน่อยเติ้ลน่ะ
ยายกับเติ้ลมายาย
เดี๋ยวรอถ่ายน้องนุ
โอ้ยอย่ามาปิดเลย
เอามาเอาเติ้ลอยู่ตรงเนี้ย ตั้งแสงไว้นะแอบไว้นิดนึง โอเคมา ได้ไปลงที่อัลบั้มเลย 1 2 3 1 2 3ขึ้นตัว1 2 3 action เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า1 2 3ขออีกหนึ่งรูป1 2 3โอเคขอบคุณครับ เยี่ยม
เติ้ลกลับแล้วเหรอ
นี่น้องเติ้ลหล่อ
จ๋า
ทำผมสวยไปเลย
ได้ครับ
น้องทุกคนเนาะ ครับได้ประมาณนี้
ขอภาพเดียว ขอภาพเดียว ขอภาพเดียวสามภาพนะ
โอ้ยหนูไม่สวยนะ
สวยแต่ยังไงก็สวย1 2 3โอ้แสงไม่ได้แป๊บนึง แสงกันแสงกัน แสงไม่ได้แป๊บนึงแค่ทีเดียว โอเคมา1 2 3เปลี่ยนท่า1 2 3อีกหนึ่งครับ1 2 3นี่เรียบร้อย